เมื่อนี้กลับมาผสมอีเม่น,นะเนาะผู่สามลูแปดเมือซีโลนะ่เนาะซีโระผสมอีเมนึงเนดะ้อคู่นี้นี่ลกอ่องมานี่ต้องงานแน่นอนเลยเนาะเมมขนขนสั้นหน้าขาวเนาะผู้กับขนยาวใช่ว่าตัวเพื่องเนาะ ลองดูว่าลูกมันออกมาแล้วชิเป็นยังไงนะติดตามเพิ่มกันตึ้นเมมันสิยอมอยู่บ่เอาผสมกับตะผู้ดำ น่าจะยอมอยู่เนอะอยู่เป็นโก้นใสอยู่น่าจะยอมให้ซึงอยู่าลงที่ตาทานญาติะว่าทานญาติอามา 10, 10, 10, 3, นันจเป็นยังไงเนอะพ่อส8ุแปร์ม่สะ